สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมสันติคือเก่าครับ ครับมื้อนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตบักเมล่อนครับต้นเมล่อน หลังจากที่ ได้อายุประมาณ สามสิบมื้อครับ ประมาณสามสิบมื้อครับ สามสิบห้ามื้อเริ่มนับตั้งแต่มื้อที่ เริ่มแช่ในเลยครับ ประมาณสามสิบ สี่สามสิบห้ามื้อนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ ใหญ่แล้วครับ เริ่ม เพียงเพียงข้อแล้วครับ เพียงข้อก็เริ่มออกดอกแล้วครับ เริ่มมีดอกแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วครับ ตัวนี้ที่มันขึ้นน้ำเสือกนี่ก็คือเฮาพันขึ้นเองนะครับ เฮาก็พันพันยอดมันขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาน้ำเสือก นะครับสามมือพันเทือหนึ่งอันนี้นะครับ ที่ว่า ในคลิปก่อน หน้านี้ครับ ตอนนี้ก็ เป็นดอกแล้วครับ ที่พ่อ ผสมเกสรแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่ง การผสมเกสรครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดครับ เป็นดอกเบิดแล้ว นะครับ กะ นับตั้งแต่ มื้อที่ถ่าย คลิปเทื่อก่อนกับประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ ประมาณสิบมื้อได้ประมาณสิบมื้อแล้ว นี่แหละครับ มื้อนั้นก็ยังกันเตี้ยๆส่ำนี้นึงเนาะ สามสี่ข้อเนาะ บัดนับอีกสิบมื้อพุ่นน่ะ ได้บักหลาย ใหญ่เร็วคัก นี่เฮากับพัน พันพันพันต้นมันขึ้นไปน้ำเสือกนี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง การผสมเกสรครับ ครับมาพามาเบิ่งการผสมเกสร เมล่อนครับ วันนี้ใส่พู่กันผสมเลยบ่เฮ็ดจั่งใด
คู่กันแต้มเลย
คือเฮาเอาพู่กัน แต้มแต้มดอกนั่นไปใส่ดอกอีกดอกหนึ่งจั่งซี้บ่
คือข้างข้างในนี่มันจะมีเกสรตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้คือเป็นละอองสีเหลือง ตัวเมียคือเขียว
อ๋ออันที่เดียวเห็นน่ะแม่นบ่
ๆที่เหลือเห็น ก็เอาพู่กันแต้มให้มันผสมกันเลย ให้มันติดกัน แต้มละอองเหลืองๆมาใส่ตัวเขียวๆเลย
โอ้ให้มัน
พอแต้มเสร็จแล้วก็เอากลีบดอกมันออกเพราะว่าช่วงนี้มันหนาฝนความชื้นมันสูง
คือเอา เอาเอาเอาออกให้มันเป็นอิหยังกลีบดอกมัน
ป้องกันบ่ให้มันเน่าเพราะเวลาเราผสมเสร็จแล้วมันจะหุบเข้าไป บัดทีนี้มันก็จะชื้น
อ๋อ ถ้ายามยามมื้อคืนยามสิบ่มันมันสิหุบบ่
มันสิหุบ
กลีบดอกมัน
พอผสมเรียบร้อยแล้วมันสิหุบ
พอเช้ามาก็จั่งบานแม่นบ่
แล้วมันมันสิหุบเราคือหุบไปเลย มันสิบานแค่มือเดียวมือได้ผสม
โอ้ มันบานแค่มื้อเดียว
เราต้องเอาออกเพราะว่ามันหุบเข้าไปมันสิชื้น มีความชื้นที่เฮ็ดให้ดอกมันเน่า
ก็คือแต่ถ้าเราบ่ผสมมื้อนี้นี่ก็คือดอกนี้ผสมบ่ได้เลยแม่นบ่
ผสมบ่ได้เลย มันสิบานให้ผสมแค่มือเดียว
ก็คือเราผสมได้มื้อเดียวเท่านั้น บัดนี้ต้นหนึ่งนี่ผสมจักดอก
อันนี้คือต้นหนึ่งต้นหนึ่งจะผสมอยู่สองดอก แต่ปกติเขาจะผสมสามดอกแต่ตัวนี้ที่เฮ็ดไว้คือจะเหลือเหลือแขนงไว้สามแขนง สามแขนงหนึ่งสองสาม ข้างใต้ก็แขนงนี่จะอยู่ประมาณแปดเก้า ประมาณแปดเก้าสิบประมาณนี้
แขนงที่แปดที่เก้า นับจากข้างใต้มาแม่นบ่
นับจากข้างใต้มาแล้วข้างเทิงก็คือ รีบออกรีบออกเลย
ออกเบิดเลย คือบ่ให้มันเป็นดอกเลยแม่นบ่
คราวนี้ บ่บ่ให้เป็นดอก
คือถ้าเราบ่เฮ็ดออกนี่ก็คือมันเป็นทุกแขนงบ่
มันจะเป็นทุกแขนง เราวิธีผสมคือ จะเหลือไว้เหลือไว้สามสามแขนงนี่คือเพื่อ เพื่อแขนงไหนแขนงหนึ่งที่มันบ่มีดอกที่มันบ่สมบูรณ์
อ๋อ
แต่ถ้ามันสมบูรณ์ทุกแขนงก็คือเฮาผสมออกแค่สอง
เรา เราเลือกเอาอันที่สมบูรณ์ที่สุดบ่
สมมติอันนี้ปุ๊บ ดอกแขนงนี่ผสมไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วอันนี้มาผสมมื้อนี้ก็คือได้สองได้สองแขนง
ได้สอง
แขนงที่สามคือเด็ดออกเลย
เอา เอาออกเลยบ่บ่เอาเลยแม่นบ่
บ่เลย อันนี้เป็นวิธีที่เฮ็ดอยู่นี่อยู่หม่องอื่นเขาก็เฮ็ดบ่คือกัน
มันวิธี
วิธีคนละวิธี
แล้วแต่คนเฮ็ดแม่นบ่
แล้วแต่คนเฮ็ด บางหม่องส่วนมากเขาจะผสมสามเลยเพื่อ ป้องกันมันผสมบ่ติดนำ
อ๋อ บัดนี้พอเราผสมแล้วปึ๊บ มันเป็นหน่วย เรามาเลือกอีกบ่บัดนี้
มาเลือกให้มันเหลือแค่หน่วยเดียว
เลือกหน่วยที่งามที่สุด
เลือกหน่วยที่มันงาม อันนี้ก็สิได้ได้สองหน่วยประมาณหน่วยใหญ่ประมาณส่ำไข่ไก่จั่งซี้เราก็มาเลือกเอาไว้หน่วยเดียว เอาหน่วยที่มันรูปทรงลี่ๆคือจั่งไข่ไก่ เอา หน่วยที่มันงามที่สุดใส่
บัดนี้อั่น เห็น เห็นเขาเฮ็ด คือจั่งบางคนเนาะ เอาคือเด็ดดอกอีกดอกหนึ่งมาใส่กันจั่งซี้นะ
เฮ็ดแบบนั้นก็ได้ตัวนั้นจะมั่นใจกว่า แต่ตัวนี้คือต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้ว ต้นสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์อยู่แล้วก็คือบ่จำเป็นปานใด
บ่จำเป็นเลยแม่นบ่ถ้ามันสมบูรณ์คือบ่ต้องบ่ต้องเด็ดอีกดอกหนึ่งมาใส่
คือถ้ามันสมบูรณ์คือเกสรตัวผู้เหลืองๆนี่ เหลืองๆตัวนี้มันละอองมันจะหลาย คือบ่จำเป็นต้องเอาของต้นอื่นมาใส่
คันคันเราบ่ผสมมันเป็นมันเป็นหยังบ่บัดนี้
คันบ่ผสมมันก็บ่ติดหน่วยแหล้ว
บ่ติดเลยแม่นบ่
มันอาจจะติดหรือบ่ติด แต่ส่วนมากจะบ่ติด
คือมันบ่แน่นอน
มันบ่แน่นอน ติดมาก็หน่วยบ่งาม เพราะว่าละอองมันบ่พอ ละออง ละอองที่มัน
อืม
ละอองตัวผู้ที่มันไปผสมกับตัวเมียนี่มันบ่พอ บ่คือจั่งเราป้ายไปใส่
อันนี้คือเราป้ายไปใส่ให้มันแล้ว
เราแต้มไปใส่คือมัน มันหลาย มันจะได้ผสมได้ดี ผสมได้ทั่วถึง
บัดนี้ในในโรงเรือนมันก็บ่มีแมงนำเนาะก็เลยได้ผสม
ต้องได้ผสมเอา
บ่มีแมลง
บ่มีแมลงมาผสมให้
ถ้าเป็นอยู่ข้างนอกก็จะมีผึ้งมีหยังมาตอมมันก็จะผสมแหน่อยู่แม่นบ่
ข้างนอกคือแมลงผสมให้เลย บ่จำเป็นต้องผสมเอา
เฮ็ดง่ายง่ายหนึ่งตั่วซั้นน่ะผสมเกสรเอาพู่กันแต้มแต้มซื่อซื่อ
มันต้องขึ้นอยู่กับเตรียมตั้งแต่ปลูกตอนแรกเลย ถ้าต้นสมบูรณ์คือผสมง่าย แค่ปลูกกันแต้มแต้ม เพราะว่าเกสรตัวผู้ที่มันอยู่ในดอกตัวเมีย มันถ้ามันสมบูรณ์มันก็จะละอองมันจะหลาย ละอองเกสรจะหลาย แต่ถ้าบ่สมบูรณ์ก็จำเป็นต้องเอาดอกตัวผู้มาแต้ม เพราะว่าเกสรจะบ่พอ
ถ้าเบิ่งว่าดอกใดบ่สมบูรณ์นี่เราสามารถเด็ดเอาดอก ดอกอื่นมาใส่นำก็ได้
แม่น
แม่นบ่
ถ้ามันบ่สมบูรณ์ก็แต้มใส่ได้
บัดนี้ต้นซุมนี้เดะซุมมันบ่มีดอกจั่งซี้เดะ
ตัวนี้คือผสมเสร็จแล้ว ผสมเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่แล้ว
มันบานพร้อมกัน
อ๋อ
แขนง
มัน
ผสมเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ผสมสอง ผสมสองอันดอกแล้ว ก็คือเอาสองดอกเลย
คือเอาสองดอกแล้ว คือมันผสมเรียบร้อยแล้ว
เอาบัดนี้มันได้ผสมจักมื้อบัดนี้
ประมาณ สามมื้อสี่มื้อประมาณนี้ แล้วแต่ต้นว่ามันสมบูรณ์บ่สมบูรณ์มันสม่ำเสมอบ่ ถ้าต้นมัน สม่ำเสมอก็ บ่เกินสี่มื้อแล้ว
อืม
แต่ถ้ามันบ่สม่ำเสมอจั่งซี้เราก็ผสมแค่ห้ามื้อก็พอ
บ่ซั้นมันสิห่างกันหลายโพดบ่
บ่ซั้นหน่วยมันก็จะ อายุห่างกันหลายโพดมันก็ เวลาเราให้ปุ๋ยจั่งซี้เราให้ระบบน้ำ เดียวกันทั้งหมดจั่งซี้
อ๋อมันคือมัน
การให้ปุ๋ยการทำหวานจั่งซี้มันก็สิ
คือมันเกี่ยวกันไปเบิดเลยตัวนี้ถ้า
ผิดพลาด
ถ้าอั่นบ่ลงตัวปึ๊บก็คือมัน มันบ่ลงตัวเบิดทุกอย่างเลยตัวนี้แม่นบ่
มันมันต้องงามตั้งแต่แรกเลย
คือต้องดีต้อง ต้องดีตั้งแต่แรกมาเลยคันคันเสียปึ๊บก็คือ บ่อันนี้กัน ให้ปุ๋ยให้หยังก็ยากแม่นบ่บัดนี้
ปุ๋ยยาก
เพราะว่าที่ให้นี่เราก็ใช้ระบบน้ำเนาะ บ่ได้มาอั่นให้เอง แล้วถ้าถ้าดอกจั่งซี้นี่คือผสมมันบ่ทันได้
อ๋อพวกนี้มันต้นมันเป็นโรคเป็นเพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟกิน เลยบ่ผสมยังบ่ทันได้ไปแตะต้องมัน
อ๋อเป็นโรค คือบ่เอา
คือบ่เอาแล้วเหลือ
อืมใบ
รอถอนทิ้ง
ใบมัน เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟนี่มันเป็นแมลงบ่มันเป็นอิหยัง
เป็นแมลงตัวน้อยๆน้อยกว่าเส้นผมอีก
มันเป็นเชื้อรา อืม
เวลามันกัดแล้วมันเฮ็ดให้ติดไวรัส
คือจั่งมันมีพิษจั่งซี้บ่ มันกัดแล้ว
มันเป็นตัว พาหะนำไวรัสไวรัสของแตงนี่ล่ะ
โอ้ต้นสามต้นนี้อยู่ใกล้ๆกันนี่เป็นคือกันเลยตัวนี้
เป็นเบิด เอาเพลี้ยไฟมันโดดไปกัด
มุ้งก็เอาบ่อยู่เนาะ
มันตัวน้อยกว่ามุ้งหลาย น้อยกว่าเส้นผม
คือ เบิ่ง อั่น ตาเปล่าบ่เห็น
เบิ่งตาเปล่านี่แทบบ่เห็น
แต่ว่าคันเบิ่งดีดีเห็นอยู่แม่นบ่
เห็น จะเป็นตัวแดงๆหน่อยๆ
เบิ่งบ่
ซุมใดติดเพลี้ยไฟแล้วก็ลกถิ่มเลย ถอนทิ้งเลย
คือ ต้นนั้น บ่ได้แล้วแม่นบ่คันถูกเพลี้ยไฟ
ต้นนั้นบ่ได้เพราะว่ามัน อันนี้มันเป็นเมล่อนมันบ่คือแคนตาลูปถ้าแคนตาลูปยังพอสิได้ยังพอสิไปต่อได้ แต่เมล่อนคือถูกเพลี้ยไฟกัด แล้วมันก็ คือต้นมันชะงักแล้ว ต้นมันชะงักแล้วคือ
เพราะมัน
บางต้นก็ ตายไปเลย
อ๋อ แล้วพอมันจะงากแล้วปึ๊บ มันก็บ่ทันหมู่กันให้น้ำให้ปุ๋ยมันก็อันนี้แม่นบ่
อืมมันบ่ทันหมู่ให้น้ำให้ปุ๋ยก็บ่คือหมู่จั่งซี้แต่แฮ่งระบบน้ำมันเป็นระบบเดียวเบิดเลย
ระบบเดียว
มันก็เลย
คือให้มันให้
เสียไปเลย
ให้เทื่อเดียวเทื่อละโลจั่งซี้มันบ่ได้มาเลือกต้นเนาะ แสดงว่าผสมเร็วเติบอยู่นึกว่าจะเฮ็ด จะเฮ็ดยาก พู่กันแต้มแต้ม พู่กันกับพู่กันระบายสีธรรมดานี่แหละ พู่กัน ธรรมดาเลยอะใส่ บัดนี้อั่น
นี่ถ้าถ้าดอกใดมันคิดว่ามัน เกสรบ่พอเราก็เอามาแต้มเอาของตัวผู้ไปใส่
อ๋อ
แต่แต่ส่วนใหญ่มันพออยู่แล้ว
อ๋อคือเราเราเอาพู่กันไปแต้มของดอกนี้มาใส่ดอกนี้ก็ได้
แม่น แต้มเอาเกสร
บ่จำเป็นต้องเด็ดดอกไปใส่กันก็ได้
บ่ต้องเด็ดดอกไปใส่ พู่กันแต้มเอาเลย ว่ามันจะติดอยู่พู่กันมันจะเป็นเหลืองๆอืมเป็นละอองเหลืองๆ
อืม โอ้เหลืองๆหลายๆเนี่ย
แต่ต้องระวังใส่พู่กันนี่ง่ายอยู่แต่ต้องระวังคือ ระวังอย่าให้พู่กันเปียกน้ำ หรือดอกดอกมันเปียกน้ำ เพราะเราผสมส่วนมากเราผสม ตั้งแต่เช้า จนถึงประมาณเที่ยงบ่เกินเที่ยง เพราะในช่วงนี้มันยังมีน้ำจั่งซี้ น้ำที่พืชมันคายออกมาอยู่ตามใบจั่งซี้มันเปียกๆอยู่ เราต้องระวังบ่ให้มันไปถูกพู่กัน
คัน คันน้ำมันถูกมันมันสิเป็นหยังน้ำถูกดอกมัน ถูกอันนี้
มันก็ละออง เกสรมันก็สิเปียกมันก็สิเหนียวไปมันสิบ่กระจาย มันสิบ่กระจายมันก็เฮ็ดให้มันผสมบ่ดี
อืม
บางทีอาจจะผสมบ่ติดเลย
เพราะเกสรมันเปียก
เกสรมันเปียก มันเหมือนกับไปล้างเกสรออก
อั่น แทนที่จะว่าเฮ็ดให้มันไปติดกัน เหมือนเราไปเคลียร์ออกซ้ำจั่งซี้บ่
อืม มันเหมือนกับไปล้างเกสรออกจากดอก
เพราะเกสรมันอาจจะติดมานำพู่กันเราอย่างเดียวเลยก็ได้แม่นบ่ถ้าถ้าพู่กันเปียก
คือจั่งเอาผ้า เปียกน้ำไป ถูกฝุ่นจั่งซี้ล่ะฝุ่นก็สิติดมาจาก มากับผ้าเบิด อันนี้คือกัน
อืมก็ต้อง
ถ้าพู่กันเปียกมันก็เกสรมันก็ติดมานำพู่กันเปียกเบิด
ต้องระวังเอาเนาะ สามร้อยต้น แต่ว่าเหลียวเบิ่งเฮ็ดง่ายอยู่ครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ นาทีสิบนาที แม่นบ่ มาเห็น ได้ประมาณสิบนาทีบ่ ได้แถวหนึ่ง
ประมาณนี้ละ
สิบนาทีได้แถวหนึ่ง ประมาณโลงหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง โลงหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กำลังงามครับตอนนี้ แขนงกระหลาย อันนี้คือเพิ่น จะ ผสมเกสรแล้วปุ๊บเขาก็เพิ่นก็ลิแขนงออก ไปนำ เดี๋ยวก็ต้องพอผสมเกสรแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเลยมาพันขึ้นไปอีกเพราะว่ามันเริ่มออกจากเชือกแล้วครับ มันต้องมาพันต้นมันขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไปสุดเชือกมันแหละ เพราะว่าคันคันเฮาบ่พันปุ๊บมันจะบ่ไปนำเชือกเลยเด้มันจะลงข้างล่างเลยเด้ ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ เดี๋ยวพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีอิหยังก็ ฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ